สวัสดีคุณผู้ชมครับ ครัวเตาถ่าน Kitchen กลับมาแล้วนะครับ วันนี้นำเสนอเมนูผัดถั่วงอกใส่เลือดนั่นเองนะครับ ผมโรยกากหมูไปด้วย เพราะวันนี้ผมใช้น้ำมันหมูนะครับ วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีเลือดนะครับ มีถั่วงอกนะครับ แล้วก็จะมีพริกแดง มีกระเทียม มีต้นหอม แล้วก็มีมันหมูนะครับ ขาดไม่ได้เลย ผมใช้เป็นน้ำมันหมูแทนนะครับวันนี้ จุดเตาถ่านกันเลยครับก่อนอื่นเลยผมต้มตั้งน้ำนะครับ เพื่อที่จะมาต้มเลือดก่อนนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อด้วย แล้วก็เอ่อเอาเลือด ผมใช้เลือดไม่หมดอ่ะ ผมก็เลยต้องต้มไว้เพื่อเอาเลือดบางส่วนเก็บไว้ด้วยนะครับ วิธีการต้มแบบนี้เพื่อเอ่อลดความคาวของเลือด แล้วก็ฆ่าเชื้อมันด้วยนะครับ เลือดที่เลือดที่ใช้ผมเป็นเลือดไก่นั่นเองนะครับ ผมใส่ขิงแล้วก็ใบเตยลงไปด้วยนะครับเมื่อมันเดือดดีก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นการถนอมเลือดในการใช้ครั้งต่อไปได้นะครับ แต่ผมใช้แค่บางส่วนในการผัดถั่วงอกนี้นะครับ นี่แล้วก็ตักแยกไว้ ส่วนเลือดที่เราจะเก็บไว้เราก็ใส่กล่อง แล้วก็ใส่น้ำไว้ด้วยนะครับ ก็แช่ตู้เย็นไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะกันนะครับ แล้วก็มาเจียวมันหมูกันเพื่อที่เราจะเอาน้ำมันหมูนั่นเอง ในการผัดถั่วงอกผมใช้น้ำมันหมูนะครับ มันจะได้มีความหอมมากขึ้น แล้วก็อร่อยมากขึ้นในการ ในการผัดแบบเนี้ย ผมชอบที่จะใช้น้ำมันหมูนะครับ ใช้ไฟกลางในการผัดนะครับ แล้วผมเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้มันหมูเนี่ยไม่ได้แข็งจนเกินไป เจียวให้น้ำมันหมูออกมาเลยครับ แล้วเราเราค่อยตักกากหมูขึ้นไปพักไว้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ได้น้ำมันออกมาแล้ว ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะน้ำมันเนี่ย ผมก็ตักหมู ตักกากหมู พักไว้เลยฮะ นี่ได้น้ำมันหมูแล้ว เราก็จะมาเจียวกระเทียมกันครับจากนั้นนะครับผมก็จะใส่เป็นพริกครับ พริกแดงนะครับ แต่ถ้าใครมีพริกเหลือง ก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่มสีสันของผัดถั่วงอกจานจานนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่เลือดลงไปเลย เนี่ยผมใช้แค่นิดเดียวเองครับเลือด ใช้ไม่เยอะ เพราะทั้งก้อนเมื่อกี้มันค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับ เมื่อผัดสักครู่หนึ่งแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกได้เลย อืมใส่ลงไปเลยฮะ ถั่วงอกน่าจะให้กรอบนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราควรไปแช่น้ำเย็นสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมีความกรอบเด้งขึ้นนะครับ เราใส่ถั่วงอกลงมาแล้วเราก็เริ่มจะมาปรุงรสกันครับ ผมใช้เป็น เอ่อ ซอสเห็ดหอมนะครับ ใส่ซอสเห็ดหอมลงไปเลย จากนั้นนะครับ ผัดให้เข้ากันดีสักครู่หนึ่งผมก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงครับ ใครมีน้ำตาลทรายปกติก็ใส่ได้ครับ แล้วผมก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ ผมไม่ใส่น้ำปลา แต่ถ้าใครใส่น้ำปลาก็ได้นะครับ มันจะได้หอมมากขึ้น แต่ผมขอเป็นเกลือแทนละกัน ผัดให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมอีกทีนึงครับ ปิดท้าย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ผัดถั่วงอกใส่เลือดนั่นเอง เมนูอยู่บ้านวันนี้นะครับ ใคร จะทำไปทาน ก็ทำทานได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แต่ตอนหลังนี้ผมลืมโรย อะไรนะ กากหมูนั่นเองนะครับ เลยไปโรยตอนต้นคลิปแทนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับใครที่ อยากรู้เมนูอะไรที่ครัวเตาถ่าน Kitchen จะนำเสนอเมนูต่อไปนะครับ คอยติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทานผัดถั่วงอกใส่เลือดก่อนนะครับ อร่อยทีเดียวแหละ มันมีความเผ็ดนิดๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ